Hi guys ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ตะโก้ ตะโก้ Channel
Hey.
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็เพิ่งผ่านเทศกาล 9.9 ไปประมาณยังไม่นานมากตอนนี้เราก็ไปรวบรวมของ 9.9 มาแกะให้เพื่อนๆทุกคนดูกันแล้ว ซึ่งเราสั่งไปทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8
8ชิ้นนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแกะพัสดุกันและเราก็จะไปจัดตกแต่งโต๊ะให้ดูในตอนท้ายอีกทีนึงด้วยทุกคนยังไงเดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุเหล่านี้ ทุกคนและก็ถ้าทุกคนสังเกตตรงนี้ เราก็ได้วิดีโอคอลกับเพื่อนด้วยเพื่ออรรถรสที่มากยิ่งขึ้นเหมือนกับเป็น feel เพื่อนคุยกันนะทุกคนยังไงเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่า ชิ้นแรกเอาเป็นชิ้นนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นในโปร1 บาทนะทุกคน จะเป็นน้องนางสติกเกอร์ที่รอบที่แล้วก็สั่งมารอบนี้ก็สั่งมาอีกเพราะว่ารู้สึกว่าติดใจกับการใช้สติกเกอร์ในการตกแต่งผลงานมาก ชิ้นต่อไปขอเป็นชิ้นนี้ละกันล่ะชิ้นต่อไปก็คือ ลิปฟิกน้องนางใช้ดีมากทุกคนแล้วมันแค่1 บาทเองอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นที่3กัน แต่ว่าตอนนี้มันบังมากเลยคือเราไม่ว้าเราจะต้องจัดแจงพื้นที่นิดนึงเพราะว่าทุกคนจะได้คุยกับ my friends my friends my friends ชิ้นต่อไปน้องนางเป็นปากกาแบบนี้คิดว่าทุกคนน่าจะมีกันนั่นแหละ ชิ้นต่อไปนะทุกคนชิ้นที่4เราก็จะมาแกะนี้ดีกว่า อันนี้คือผ้าปูโต๊ะที่ทุกบ้านต้องมี และสำหรับชิ้นนี้ก็คือสติกเกอร์อีกแล้วนะแล้วก็สติกเกอร์แบบอุ้ย
น่ารักมากโอ้ my god เสียงหลง200โอ้น่ารักมาก
เดี๋ยวทุกคนกลับไปฟังว่าคลิปที่แล้วเราพูดว่าอะไร กูสั่งมาเยอะมาก แต่ว่ากูไม่เคยเอามาใช้เลยเพราะว่าขี้เกียจรอบนี้สั่งมาด้วยกันทั้งหมดกี่แผ่นอุ้ยสวยมาก
สวยมาก
สองเนี่ยมันแบบนี้อ่ะสั่งมาทำไมอ่ะทั้งหมด10แผ่นจะเป็นอันนี้น่ารักมากเดี๋ยวโอ้ยทุกคนน้องนางเป็นไอต้าแบบตะมูตะมีมากเลยไปพับกล่องมาใส่เดี๋ยวแกะให้ดูน่ารักมากอ่ะนี่เอาดีก่อนดีกว่าน้องนางก็คือ คอนโดปากกา อุ้ยอันใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย ตอนแรกคิดว่าจะแบบอันเล็กๆกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คืออันใหญ่มาก คือ ที่ใส่ปากกา เป็นแบบ feel สามช่องอย่างนี้ อุ้ยน่ารัก อ้าฮ่าน่ารักอ่ะ น้องนางเป็นที่ใส่ดินสอปากกายางลบไม้บรรทัดกลุ่มเหล่าดินสอ
Hey.